お前はもう死んでいる。何？
ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงแมวจะมารีวิวหนึ่งในอาวุธ signature ของตัวละคร Jade กับอาวุธ melee ที่มีชื่อว่า Harmony จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน Harmony จัดเป็นอาวุธ melee ประเภทเคียว ที่มีค่า stat เด่นๆเลยก็คือ พลังโจมตีพื้นฐาน Crit Chance Crit Damage แล้วก็ Status Chance ส่วนค่า stat อื่นๆ ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ ค่อนข้างไปทางบวกครับ โดยการโจมตีแบบ Heavy Attack หรือว่า Heavy Slam Attack ด้วยอาวุธชิ้นนี้เนี่ย จะทำให้สถานะผิดปกติประเภท Damage Over Time ที่อยู่บนตัวของศัตรู ถูกรีดความเสียหายทั้งหมดออกมาในครั้งเดียว และการฆ่าศัตรูด้วย Heavy Attack ของ Harmony จะทำให้เราได้รับ buff Harmonic Resonance มาใช้งานเป็นเวลา สามสิบ วินาที ซึ่งจะช่วยเพิ่ม Status Duration สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวของเรา และเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่อยู่ภายในระยะแชร์ อี เอ็กซ์ พี โดย Blueprint ของ Harmony จะสามารถ drop ได้จากภารกิจ Ascension ที่อยู่ในด่าน Brutus บนดาวยูเรนัส หรือนำเอาแต้ม Vestigial Motes ไปแลกซื้อได้ที่ Ordis ในราคา สามร้อย แต้ม และนี่ก็คือ build ของ Harmony ที่ลุงแมวทำเอาไว้นะครับ โดย build ชุดแรกเนี่ย ก็จะใช้กับการโจมตีแบบ Heavy Attack อย่างเดียวเท่านั้นเลย ส่วน build ชุดที่ สอง จะเอาไว้ใช้กับการโจมตีแบบ Heavy Slam Attack คู่กันกับตัวละคร Warframe ที่มี skill buff อาวุธ ให้สามารถ force สถานะที่เป็น Damage Over Time ใส่ศัตรูได้ อย่างเช่นซาลีนหรือว่าลาวอสเป็นต้น โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองทดสอบทั้งสอง build นี้กับศัตรูในโหมด Steel Path กันดูดีกว่า กรีเนีย คอปัส Infested สำหรับความน่าใช้งานของ Harmony เนี่ย ลุงแมวขอให้มันอยู่ที่ระดับ tier S เลยครับ เพราะลำพังแค่ค่า stat พื้นฐานของมันอย่างเดียวเนี่ย ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะ นี่ยังจะมี mechanic พิเศษที่สามารถรีดความเสียหายของ Damage Over Time ทั้งหมด ให้ออกมาในการโจมตีเพียงครั้งเดียวได้อีกด้วย ฟาดทีละเป็น สิบ ล้านร้อยล้านน่ะ ตึงเกิน เพราะฉะนั้นลุงแมวก็คงไม่ต้องบอกแล้วมั้งว่าอาวุธชิ้นนี้มันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่า รีบไปหามาใช้กันให้ไวเลยครับ และก่อนจะจากกันไป ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้หน่อยนะครับ รอบนี้ลุงแมวขอสัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไลค์กันละกัน ถือว่าเป็นค่าฟอร์มา โอเคครับ งั้นเดี๋ยวลุงแมวไปก่อนละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย
The longer you fight, the more successful we will be.